กล่องจัก2 วีเนี่ยสวัสดีค่ะพี่น้อง
หมดเวลา
ไหว้พระแล้วแล้วค่ะ ห้องอย่างสอบ
เอาไปปะเนี่ย เอาไปทั้งหมดบ่
บ่ล่ะเขามีโซฟาอยู่โอ๊ย
บ้านแม่ซื้อไปตั้ง
ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะทุกคน
คุณแม่แต่งซื้อไว้ตั้งหากได้ดิ
จักอาดใส่นอนมันก็มีอยู่สองอาดนางโคโมอยู่นี่
เนาะ
จักอาดไหนอาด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 ดู
มาจังไหนก่อน เกมจี
โอ้เจ็บคิงสิมากินกี้อหย่าง กินข้าวไป กินข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
พ่อจังไหนอีอามไกลเนาะ อืม อีหยัง อีหยังล่ะ
อุ้ยไม่ได้เปล่าด้วย ไว้ลองเพลงแรกเนาะ
บ่ ร้อยกว่าโล
ถ้าได้แกล้งผมเนี่ยเที่ยงไงผมก็ผมหลบเลย
วันนี้ซ้อมาแต่เวนนะคะ วันนี้จะได้ชมโชว์ซ้อแบบจุใจตั้งแต่แรกเลย วันนี้มีสำนันเด้อพี่น้อง ยังมีการล่ำขอบคุณเจ้าภาพจากบอสกับซอยอีกต่างหากว้ายทุกคน เลิศนะคะ บรรยากาศเดิมๆก็เริ่มกลับมาแล้วค่ะทุกคนตกเย็นมาก็เริ่มแต่งหน้าแต่งตานะคะ
จะพาบอกจันว่าพื้นคนเรื่อง
เอ้าแม่น้องอาร์ตบัดนี้ก็มาอยู่ประจำห้านผ้าหมองเก้าหมองนี่
ปีใหม่แล้วฤดูกาลใหม่เธอเศร้าผ้าจันว่าพื้นคน
โอ้ย ฉันมีป่าเผาได้กินเขาวะ
กิน เธออยากฟังยังไง
หามากินใส่ฉันโมมีถ้วยมีจาน มื้อฉันจะขายของมื้อฉันจะขายของเนี่ยอาร์ต
ใครอย่าง
ขายน้ำขายอย่างนี้แล้ว ขายน้ำขายถ้วยขาย
เส้นไหนบอง
ต่างๆบอฉันมาเส้นเด้อ กาแฟนั่นนู่นนี่ฉันจะขาย
คือดีแล้วขายโลด
เพราะได้ค่าน้ำมันรถ
ขายกับลูกสาวตี
ขายผู้เดียวนี่แล้ว
มีลูกสาว
ลูกขายกันมันมีความคิดกับขายซอยกัน อันนั้นกับความคิดของเขา
เส้นไหนอยู่เนาะ
บอจะมาเส้นมาเส้นนี่อย่าง
มีถ้วยจานอยู่ฉันซื้อมาเลย
ฉันมีปลาเผา อ้ายก็ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว ก็ไปไหว้เจ้าที่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อทำการแสดง3 ทุ่มตรงโดยประมาณนะคะ อยู่โรงเรียน
ถือว่ามาตรฐานนี่เนี่ยเขาแล้วเวทีเขาแล้วมือแรก สุปีน นี่ปีหนึ่งได้ออกจากบ้านพักบ่ายสอง
ก็ยองอยู่แล้ว
เออ <laughs> ออกแขกออกแขกก่อนล่ำเรื่อง
โอเค คนมา คันเขาเฮ็ดจังซี่คนสะอ่อนอยู่แล้ว
เออ อันซุ่มเขาไอ้มิวกับไอ้อาร์มปฐมมาเอาไอ้คิดได้จังไดมาสั่น
เออคิดอะไรกันนะ
แต่ว่ามือรุ่น ให้หางเครื่องหมูไปก่อนก็ได้เพราะดนตรีเชิดมันยาวอยู่
บ่
มันยางออกไปแต่ว่าตำกูก็ตำเขาเขาก็
มึง ต้องอันนี้ไหมว่าคันมือบ่มีต่อต้องให้หาเครื่องสวนกันออก
เออ
ไปเรื่อยๆสวนกันออกมันจังสิยาว
เออ เขายางออกไปซื้อ ยางเฮ็ดจังซี่ออกไปพร้อม เฮ็ดให้ขึ้นนกปีกตก
จะปีกายดิเฮาว่าสิเฮ็ดนั่น
พร้อมเซิน
เฮาว่าสิซ้อมแต่เฮาบ่มีเวลาเฮ็ดก็เลยได้มาใส่ปีนี้ เป็นยังบุญอยู่บ่มีวงอื่นเฮ็ด ก็เลยได้เฮ็ดก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนเราทำก่อน
สวยสวยสวย
แต่ที่จริงแล้วอ่ะ เราก็ดูมาจากระเบียบกับแม่อุดมศิลป์ที่เพื่อนนั่น ที่เพื่อนล้ำออกแขกแม่เพื่อนบางแต่คือ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าน่ะเออก็ดูมาจากนั่นแหละเราก็เลยว่าเอ้ย
เออ ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า
เราก็ไปเห็นลิเกที่เพื่อนเอาคู่พระนางออกมา
เออ นี่สิ
ขอบคุณทุกคนนะคะวัฒนธรรมเป็นไงบ้างคะ
ติชมมาได้นะคะชมวัฒนธรรมเป็นไงบ้างสวัสดีค่ะ
น้อมรับทุกคำติชมนะคะ ปีนี้แม่ทำแม่นมแบบสุดความสามารถเลย
เออ ติชมมาได้นะคะนายก็บอกแม่นมอาได้ค่ะ โอ้
คือแบบ คิดมา
ใช้ไปหาถ้วยหาจานมากินเขานี่
โดนเติบ
ฉันจะเอาปลาเผามาไป